สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้บ้านโฮมแต่ได้พาพี่น้องมาไหว้พระ วัดป่าคำหัวช้างนะครับเดือน ขอนแก่นครับพี่น้อง นะครับ เป็นเทื่อแรกคือกันครับพี่น้องได้มาพบพอกันนะครับ ตามเมื่อครับพี่น้องตามเมื่อครับ เป็นศิลปะปูนปั้นพี่น้องงามหลายเพราะว่าถือขี้บ้านโฮมแต่หลายครับผม นะ นี่ครับพี่ช้างครับพี่ช้างนะครับ ทำบุญครับพี่น้อง อย่าไปซีเรียสอันนี้ก็พี่ช้างครับ สวยงามมากผมสวยงาม นะครับ นี่คือพี่ช้างว่าเป็นจ่าพนมได้พี่น้องนะ สาธุสาธุวัดป่าคำหัวช้างครับ
Keep it low key, keep it softly spoken,
ตอนนี้เพิ่งเข้ามาว่าท่านได้ทำบุญครับพี่
no strings tying you to me.
น้อง นะครับ เดี๋ยวตามไปครับเดี๋ยวตามไปทำบุญครับผม
Happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free.
ตามมาครับตามมา
I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. You told me you don't really do commitment, trust me. Consider your message received. You said you couldn't take us too seriously. I must admit I was relieved, 'cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. Fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
นะครับพี่น้องครับข้างหลังผมก็เป็น หนาหลวงปู่ทวดนะครับ ที่เพิ่นสิเอามาก่อสร้างนะครับอยู่ด้านหลังพูดนี่ครับสีขาวนะครับ อันนี้คือเป็นส่วนหนึ่งของหน้า
You stop paying so much attention
หลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวดนะครับ
you're moving in another direction.
19 เมตรกว่านะครับพี่
Don't worry, I get it.
น้อง นะครับเดี๋ยวผมพาไป
I meant what I said when I said it, lady.
เบิ่งบริเวณ รอบๆของ บริเวณวัดเนาะ
I never wanna look at a house in the garden.
โอ้ที ดินพัน กันหลาย ของแรงไม่ได้กินไอ้ข้าวเช้าไม่ได้กินพี่น้อง
Never wanna lock you
ครับ ตามมาครับ ตาม มา
You're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
ครับผมบริเวณโดยรอบ
No, I never wanna play happy families with you, but
ของด้านบน ของวัดเลยครับพี่น้อง จะมี รูปปั้นหลวงปู่ทวดนะครับบ้านแล้วครับผม
like having you around.
กำลังรอศรัทธาจากญาติโยมอยู่ แล้วก็จะเป็นสถานที่ให้เด็กน้อย หรือว่าให้ผู้ใหญ่พักผ่อนหย่อนกายนะครับ ส่วนด้านหลังผมอีกหม้องหนึ่งก็คือ สถานที่เช่าวัตถุมงคลนะครับ วัตถุมงคลนะครับ มีหลากหลายให้พี่น้องได้บูชากันนะครับ เดี๋ยวให้ไปเบิ้งหม่องขายของที่ระลึกนะครับเนาะครับผมตามมาครับพี่น้อง นะครับพี่น้องตัวนี้เป็นส่วนหนึ่งของสถานที่พักผ่อนนะครับสำหรับ ลูกเล็กเด็กแดงแล้วก็ ญาติโยมผู้มีจิตศรัทธานะครับมาเบิ่งมาแย่งกันครับ เป็นบ่อปลาครับพี่น้อง ด้านหลังคาดว่าจะเป็นสวนเป็นป่านะครับผู้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวตามมาครับผมตามมาเด้อครับผม ครับผมรอบๆบริเวณวัดอาจจะมีการถวายช้างม้านะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลกับเจ้าของคนที่มาไหว้แล้วก็คนที่มาบนบานศาลกล่าวนะครับ ก็จะเจอรูปปั้นต่างๆนะครับ พี่น้อง รูปปั้นต่างๆไม่ว่าจะเป็นรูปช้างรูปม้านะครับ หลากสีนะครับพี่น้องนะครับ จะเป็นช้างตัวใหญ่ตัวเล็กกับแม่นเบิดครับพี่น้อง เกิดจากศรัทธาญาติโยมที่ว่าเขาเจ้ามาไหว้แล้วก็มาบนบานศาลกล่าวไว้ นะครับ มาแก้บนแน่ครับ ประสบความสำเร็จมาบ้างนะครับ ก็เลยมาบูชาด้วยการ สร้างนะครับประติมากรรมปูนปั้น หรือว่าสร้างที่ระลึกหรือว่าสร้าง วัตถุมงคลไว้นะครับเนาะ นะครับ เพื่อเป็นการแก้เคล็ดแก้หยัง นะครับ ตามมาครับพี่น้องครับ นะครับ ผมสำหรับบ่าวฮ่มแต้มองว่าเป็นศิลปะปูนปั้นอีกอย่างหนึ่งครับ ที่มี ความสวยงามนะครับ แล้วก็ได้สัดส่วนสวยครับผม ตามที่เบื้องแล้ว แต่มุมมองอีกมุมหนึ่งคือเป็นสัตว์มงคลครับผม เป็นรูปปั้นประติมากรรมของสัตว์มงคลที่ คนไทยเฮาให้ความเคารพนับถือนะครับ เป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองมาตั้งแต่โบราณนะครับผมคือ ช้างปั้นนะครับ อันนี้คือที่มาของ การบูชาหรือว่าการ เขาเรียกว่าแก้บนเนาะ วัดป่าคำหัวช้างพี่น้องขอนแก่นนะครับขอนแก่นม่วงวานขอนแก่น อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับเนาะ นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นปูนปั้นครับพี่น้องครับผมเดี๋ยวเขาจะติดตามไปแล้วก็เพื่อสิ ปิดกล้องที่ รูปปั้นก้อนนั้นนะครับเนาะ ครับผม สาวน้อยสองคนกำลังเดินไปครับผม ตามมาครับพี่น้องครับ ตามมา นะครับ จากที่ผมมาเบิ่งงานประติมากรรมตรงนี้นะครับ ผมเฮ็ดให้เห็นหรือว่านึกเห็นนะครับหรือว่าเฮ็ดให้ผมคิดพ้อนะครับ หนุ่มพุทธเพียงดินนะครับหรือว่าพุทธศิลป์นะครับ ของแสนสีลายศิลป์นะครับ หรือว่าแสนสี ลาอาร์ตนะครับเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดงานชุดนี้อยู่นะครับเจ้าหน้าที่พี่น้องนะครับ ผมก็ฝากผลงานของเพิ่นไว้นะครับเนาะแต่ว่าตรงนี้บ่เป็นงานเพิ่นนะครับ แต่ว่าอยากให้พี่น้องได้ไปชมแล้วก็สัมผัสกับผลงานเพิ่นอยู่ที่โคราชนะครับวัดหนองจบก อำเภอเมืองจังหวัดโคราชหรือว่านครราชสีมาครับพี่น้องแถวสวายเลี่ยงนะครับวัดหนองจบกนะครับเด้อนะครับ เป็นศิลปะปูนปั้นนะครับ อันนี้คือวัดป่าคำหัวช้างเด้อครับเด้ออย่าสับสนกันนะครับ เมื่อย ขึ้นภูครับพี่น้องนะครับ โอเค มาดูบริเวณรอบๆนะครับพี่น้องนะครับก่อนผมจะตัดไปแล้วก็ บ๊ายบายพี่น้องนะครับฝากคลิปนี้ไว้ก่อนนะครับสำหรับคลิปหน้าก็จะว่ากันเนาะ บริเวณรอบๆนะครับพี่น้องเมื่อรอกันครับ นะครับศรัทธาญาติโยมหลั่งไหลมาจากทุกทั่วสารทิศครับพี่น้องครับ ขออนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวติดตามต่อไปพี่น้อง สักครู่หนึ่งเราก็จะไปปิดกล้องกันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ก็นะครับพี่น้องครับ ที่วัดป่าคำหัวช้างนะครับเด้อครับผู้ใดผ่านไปผ่านมาแล้วก็มาไหว้มากราบได้นะครับเนาะจากบ้านฮ่มแต้ครับพี่น้องครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับพี่น้องครับ บ๊ายบาย
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.